ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะทุกคนเรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง เราจะไปรวบรวมสมาชิกซุปเปอร์ฮีโร่เหล่าฮีโร่สัตว์กันฮะ พวกเราจะกอบกู้โลกกันในนาม Avenger Animal Planet ฮะทุกคน เราจะเป็นกองทัพสัตว์ที่ปกป้องโลกปราบปรามโจรผู้ร้ายอะนำทัพโดย husky และลูกกระจอกพี่ร็อคไปดูกันดีกว่าฮะว่าเราจะรวบรวมกองทัพซุปเปอร์ฮีโร่อะไรได้บ้าง Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอก husky วันนี้ฉันมีลูกกระจอกคนใหม่มาอวดแกด้วย
หมาก็มีลูกกระจอกคนใหม่เหมือนกันเป็นหมาฮีโร่นั่นไงชื่อลิตเติ้ลแฟรงค์
ของฉันเป็นแมวฮีโร่ชื่อฮัสกู้
เอ้ยทำไมชื่อมันคุ้นๆนะ
เอ้ยเป็นอย่าคิดมากเลยหมาโง่
ลูกพี่วันนี้เราจะต้องรวบรวมเหล่าฮีโร่สัตว์น้อยทั้งหลายเพื่อไปปกป้องโลกปกป้องเมืองปกป้องประชาชีกันฮะ
ปกป้องจากอะไรหมาโง่
จากคนไม่ดีไงพี่ล็อก
ไหนไม่เห็นมีคนไม่ดีเลยหมาโง่
นั่นไงพี่ล็อกเนี่ยโจรไอ้โม่งนี่ไง
เขามาชมวิวแถวนี้เปล่า
เฮ้ยหมารู้เขากำลังดูหาเหยื่ออยู่ใครดูอ่อนแอเขาจะปล้นนี่นะจัดการเลยซูเปอร์ด็อกจัดการเลยลิตเติ้ลแฟรงค์
ว้าวหมาโง่โอ้โหดูดีมีท่าต่อยโอ้โหอะไรอะ
หนีนะปล่อยลำแสง husky
โยหมายิงตาเลเซอร์ได้ด้วยสุดยอดหมาโง่ดูแมวฉันบ้างไหมดูแมวฉันบ้างไหมไป
คนนี้เลยละกันพี่ล็อกกลางถนน
ไปเลยฮัสกู้ทำไมท่ามันเหมือนกับไอ้ <laughs> ท่ามันเหมือนของแกเลยวะ
ทำไมฮีโร่เหมียวกับฮีโร่หมาสู้เหมือนกันเลยอะ
นี่ดูท่าซะก่อนเออ
เออเป็นเลเซอร์สีชมพูอะ
เหมือนกันเดะหมาโง่แค่สีเลเซอร์ไม่เหมือนกันเฉยๆ
พี่ล็อกดูดิเมืองนี่มีแต่โจรผู้ร้ายเราต้องร่วมกันปราบปรามพี่ล็อก
หมาโง่สามัคคีคือลำพังเรามาช่วยกันลุมมาตุ้มไหม
ต่อสู้กันเข้าไปไปเลยน้องหมาน้องแมวเจ
ทำไมตัวนี้มันอ่อนแอจังเลยหมาโง่เราไปปราบโจรที่มันแข็งแกร่งกว่านี้หน่อยดีกว่า
นี่ไงพี่เขียวนี่ไงพี่ล็อกเขาดูแข็งแกร่งขึ้น
อย่าบอกนะมันมีโจรเขียวโจรเหลืองโจรแดงโจรส้มโจรจริงด้วยหมาโง่
โจรหลากสีพี่ล็อก
โจรฟุ้งฟิ้งสายลุง
Power Ranger โจรพี่ล็อกรู้จักเปล่าว้าวพี่ล็อกดูตัวนี่ดิบิ๊กบึ้มพี่ล็อกดูเลือดเขาเสีย
เอออย่าไปกลัวตัวใหญ่ก็ไม่กลัวหรอกเฮ้ย
ว้าวทำได้แค่สะกิดเล็บขบเท่านั้นเองพี่ล็อกชาติไหนก็จะตัวแย่พี่ล็อก
โอ้โหหมาโง่นี่ขนาดโดนลำแสงอาบรังสีไปขนาดนี้เลือดมันยังไม่ลดเลยหมาโง่
ลูกพี่เรายกธงขาวยอมแพ้ดีกว่าฮะ bye bye
bye bye
นี่เลยพี่ล็อกเรามาเริ่มโจมตีจากโจรกีกี้ก่อนดีกว่า
จัดไปหมาโง่
ลูกพี่นี่ไงเรามาเปิดกาชาฮีโร่เพิ่มได้
ได้เลยหมาโง่เรามาคัดสัตว์เลี้ยงฮีโร่ตัวใหม่เข้าทีมเราดีกว่า
นินเลยหมาเริ่มเลยขอของดีหน่อย
โจ้หมาโง่ฉันได้แรร็อกโตเป็นเอ่อเป็นเป็นปลาหมึก
มาได้ common
หวายเกลือเกลือ
มาได้หมาตัวเดิมเลยขอของดีหน่อย ว้าว common อีกแล้วพี่ล็อก
เอ๊บหมาโง่จะได้แก่อะ
พี่ล็อกหมาเกลือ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 ได้หมาแมวอ่ะเฮ้ยพี่ล็อกมีปลาหมึกมวยไทยด้วยอ่ะ
มา มาโชว์หน่อยที่ปลาหมึกทำอะไรได้ โชว์ท่าไม้ตายให้ดูหน่อย
โอ้ปลาหมึกต่อยโป๊กปากโป๊กปาก
นี่แย็บหมัดขวา แย็บหมัดซ้าย อืม สาวใบหน้า อืม
โอ้โหปกปักปกปักโอ้โหรวมหมัด
โอ้ ถ้าโรมัดด้วยโอหล่อเท่สุดยอด
สุดยอดไปเลยหมาอยากได้บ้างอะหมามีแค่หมาแมวอะพี่ล็อก
แกเอาเกลือไปก่อนแล้วกันวะ
ดูดิ husky เกลือเกลือ husky จะไปเปิดเพิ่ม
<laughs> มีตังค์แล้วเหรอ
ยังไม่มีเลยมีสองร้อยเองพี่ล็อก
หลอดพูดทำไมวะ
ฮือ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 เก็บตังค์แป๊บ ลูกพี่หมาเจอตรงเนี้ยมันอะไรก็ไม่รู้ฟาร์มเพาะปลูกเลยไม่รู้ลูกพี่เนี่ยหมามีตังค์พอจะมาซื้อฟาร์มตรงนี้ได้อะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าเราซื้อที่ตรงนี้เราสามารถวางเมล็ดพันธุ์เพื่อเปิดไข่ระดับสุดยอดได้หมาง้อ
นี่ไงพี่ล็อกหมาวางไปแล้วเขาบอกให้รอสิบนาทีพี่ล็อก
ว้าวหมาโง่เรามีโอกาสได้ไข่สุดยอด หนึ่งเปอร์เซ็นต์
วางสิบนาทีอะพี่ล็อกรอรอยาวเฟื้อยเลยอะ
เดี๋ยวฉันขอเปิดสัตว์เลี้ยงเพิ่มนิดนึง
ลูกพี่เปิดได้ตัวอะไรอะ
ข้าวเม่ารัวๆหมาโง่
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
ทำอย่างแกมีตัวดีๆ
แก๊งคอมมอน
Ten minutes later.
เอ๊ะ
ลูกพี่ไข่มาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอหมาโง่แกแกไปได้เป็ดตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะฮะ
เป็ด The Flash ของ husky เมื่อกี้ husky เปิดได้ดวงดีมาก
เฮ้ยแล้วทำไมฉันมีแต่กองทัพปลาหมึกล็อกโตะวะเนี่ย
ไว้พี่ล็อกทาโกยากิลูกกระจอกชื่อเหมือนพี่ล็อกเลยอะล็อกโต
ไม่เอาแล้วมาเปิดไข่ตัวนี้ดีกว่ามาหมาโง่มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร
เปิดไข่โลด ว้าวพี่ล็อกหมาได้ซูเปอร์ยีราฟอะ
หมาโง่ฉันได้หมาโง่ตัวเดิมตัวแรกเลยไอ้ด้า
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารพี่ล็อกดูมาได้ยีราฟคอยาว
ตัวนั้นมันพลังโจมตีเท่าไหร่อ่ะเปิดดูดิ
เก้าร้อยแปดสิบสองลูกพี่
เป็นลม
ลูกพี่งั้นนี่เลยหมาจะลองกับพี่โจรตัวยักษ์นี่
ทำอะไรก็ตามอ่ะ งอน
ในน้องยีราฟจัดการโจรให้ดูหน่อยสิจ๊ะสะกิดนิดนึงแล้วก็เอาคอฟาด
เอาคอหรือเสาไฟฟ้าโอ้โหหมาโง่มันสูงกว่าเสาไฟฟ้าต้นนี้อีกเนี่ย
สุดยอดไปเลยงั้นไหนลองดูน้องเป็ดพี่ล็อกเป็ด The Flash ของ husky นี่เลยพี่ล็อกเดี๋ยวหมาจะโชว์พลังของเป็ด The Flash ให้ดู จิกแล้วก็ไปวิ่งรอบหมู่บ้านว้าว
โอ้นี่มันเป็ด speed สุดยอดไปเลยหมาโง่
เป็ด The Flash สุดยอดเลยพี่ล็อก
แล้วดูของฉันดิหมาโง่ทาโกยากิหน้าโง่สามตัว งอน โดดน้ำพุดีกว่าว่ายน้ำเล่น
ลูกพี่ทำไมของลูกพี่มันมีประกายไฟด้วยอ่ะ
เพราะใช้ได้แต่ข้าวเม่าและข้าวเม่าและข้าวเม่าฉันก็เลยเอาข้าวเม่าไปรวมกันจนกลายร่างเป็นร่างสายฟ้าไงล่ะหมาโง่
พี่ล็อกหมามีอะไรโชว์ให้ดูด้วย
เห็นแล้วไอ้หมาโง่แกไปเปิด legendary มาใช่ไหม
หนูนินจา legendary
ไม่ยอมมันจะเปิดไข่กันนี่บ้างนี่ได้เวลาแล้วขุดไข่ออกมา ข้าวเม่าตามเดิมหมาโง่
ของ husky จะออกมาเป็น ลิงคลั่งพี่ล็อก common ลิงที่ไหนก็ไม่รู้ถือปืนด้วยพี่ล็อกน่ากลัวค่าพลังโจมตีของลิงคือแปดร้อยหกสิบสองพี่ล็อก
ไอ้ไอ้หมาโง่ทำไมแกได้แต่ตัวโหดๆมาได้บ้าบอกขอละขังที่สุด
พี่ล็อกดูพี่ล็อกดูหมาจะโชว์ลิงคลั่งให้ดูนี่เลยพี่ล็อกลิงสิงแม่นปืนพี่ล็อกจับตาจับตูดดูเล่นพี่บึ้มเลยนินเน่
โอ้โห
นินเนี่ยโอ้โหยิงปืนปกปัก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 
โอ้ลิงแลมโบ้ยิงทีเดียวไอ้พี่จอนตัวเริ่มนี่จะเกือบตัวเย่เลยหมาโง่
สุดยอดไปเลยพี่ล็อกงั้นเดี๋ยว husky จะปกป้องพี่ล็อกเอง
เฮ้ยหมาโง่งั้นฉันขอเกาะผลบุญแกไปปราบบอสหน่อยเดได้ป่ะได้ป่ะ
ไปเลยพี่ล็อกก็ตัวพี่ล็อกมันคือตัวอะไรอ่ะ
เออตัวตุ่นหน้าโง่หมาโง่อย่าไปสนใจมันเลยเข้าเมาอย่าไปให้ค่ามันเลย
ตัวตุ่นหน้าตาเหมือนช็อกโกแลตเลยพี่ล็อกหมาหิวข้าว
แกอยากเห็นท่ามันไหมหมาโง่
เฮ้ยหมาอยากเห็นท่าตัวตุ่นพี่ล็อก
อ่ะได้ได้ได้อ่ะให้ดูเป็นบุญตาตุ่มแล้วกันอ่ะเนี่ยอืมเขี่ยตูดอืมเขี่ยเล็บขบอืม
เฮ้ยพี่ล็อกเขาก็หน้าตาบ้องแบ๊วน่ารัก
ดูท่ามันซะก่อนอืมเต้นบัลเล่โชว์
โอ้มีการเต้นโอ้โหปล่อยสายฟ้าแบบสกาเลตวิท
โอ๊ย ปล่อยสายฟ้าจักรจีจักรแล้หมาโง่
นี่เลยเดี๋ยว husky ช่วยเองพี่ล็อก
หมาโง่แกเห็นอะไรที่อยู่ข้างหน้าไหม
นั่นไงฮิปโปตาแดง
หมาโง่มันคือบอสของแบบนี้เราต้องล้มมัน
ไปเลยเหล่าฮีโร่ Animal Planet ทั้งหลาย
เฮ้ยฮีโร่ฮีโร่ Animal Planet เนี่ยนะ
โจมตีเข้าไปฮีโร่สัตว์ทั้งหลาย
โอ้หมาโง่ไอ้บอสตัวนี้มันแอบจับพี่ชายเป็ดฮีโร่ไว้ในกรงดูดิ
โถเป็ดน้อยที่น่าสงสารเดี๋ยวเราจะช่วยปล่อยออกมาเอง
ว้าว
เจ
สุดยอดไปเลยสุดยอดจริงๆหมาโง่พลังของฉันเนี่ยมันช่างแข็วแกว
ใช่เหรอ
เออเออหมายถึงพลังของแกมันช่างแข็วแกว
ลูกพี่แบบต่อไปใช้เงินห้าหมื่นอ่ะ
เออฉันฉันเพิ่งมีสามหมื่นนะหมาโง่
หมอมีแสนแล้วพี่ล็อก
โดตอกระยำไม่ช้ำหัวใจ
นี่เลยพี่ล็อกเรามาฟาร์มจากบอสเนี่ยแหละบอสเต้นงึงงงักอยู่อย่างเงี้ย
เออโดนช็อตไฟฟ้า <laughs> ฮิปโปฮิปโปฟันเหยินได้หมาโง่
One hour later.
ไป map ต่อไปได้แล้วลูกพี่
จ่ายไปหมาโง่ฉันก็มีตังค์แล้วโอ้นี่มันสะพานใส่ลุงบลาไลฟลอส
ว้าวโอ้โหพี่ล็อกดูด
ว้าว
husky จนแบบตกกระจายขนเขินร่วงหมดแล้วเนี่ยพี่ล็อก
ขนตูดกระเด็นเลยหมาโง่
ว้าวนี่มันด่านคุกนี่นาพี่ล็อก
โอ้นี่มันคือไอ้พวกที่ถูกจับมาขังคุกไงหมาโง่พวกตัวร้าย
สงสัยเขาคิดจะแหกคุกออกมาพี่ล็อกเราต้องร่วมกันปราบพวกเขาจับเขากลับเข้าไปในคุกให้ได้
แกป่าไปก่อนเลยฉันขอเสริมแก่งก่อนไม่ไหวแล้วมีแต่ตัวเกลือเกลือ
เนี่ยพี่ล็อกเขาทำกำแพงคุกเป็นรูเลยอะ
โอ้โหมาใหม่ๆก็ยังจะเกลืออีกละเนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยตาก
เฮ้อโจรที่แหกคุกออกมาหน้าตาเหมือนพี่ล็อกเลยฮะหัวโต
เฮ้อ ไอ้หมาโง่ทำไมหน้าตาทุเรศทุเรศต้องเหมือนฉันทุกทีเลยวะ
ๆหนินเนี่ยตีหัวโตนี่เน่
หมาโง่ก็ยังเข้าเมาตามเคย ว้าวเข้าเมารัวๆ
ในฮัสกี้อยากเปิดบ้างขอฮัสกี้เปิดด้วยขอของดีหน่อย
กูไม่เปิดละ
ว้าวเข้ามาเหมือนกันพี่ล็อก
แกยังจะขออะไรอีกหมาโง่ที่แกมีนี่ก็ใช้ได้ไปถึงภพหน้าแล้วหมาโง่
เออหมาอยากรู้ว่าด่านนี้มันมีฮีโร่อะไรบ้างอะ
โอ้มีแต่ตัวแต่ละตัวพลังโจมตีเกือบเป็นพันทั้งนั้นนะไอ้หมาโง่ยังจะมาเปิดอีก
ขอตัวใหม่ๆเดี๋ยวนี้หมาอยากเห็นนะ
ยังอีกอะ
ว้าวพี่ล็อกหมาได้แล
ถึงจะได้แลอีกโอ้ยหมาโง่มาใหม่ก็ได้แลเลยฉันเลิกคบแกแล้วหมาโง่เราไม่รู้จักกันไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยนะ
ทำไม
อิจฉาล้วนๆหมั่นไส้ด้วย
พี่ร็อคตัวนี้หน้าเหมือน husky เลยพี่ร็อคเป็นวูล์ฟเวอรีนอะพี่ร็อคดูสิฮะ
อุ้ยโอ้โหโคตรหล่อเท่เลยหมาโง่มีเล็บแบบวูล์ฟเวอรีนด้วย
มีเล็บแบบวูล์ฟเวอรีนไหนลองไปโจมตีสิ
โอ้ยไอ้หมาโง่ไม่ต้องมาขิงอ่ะฉันโชว์เองนี่ดูของฉันดูท่าตัวฉันหมาโง่ถึงแม้ว่าจะกระจอกแต่ว่าท่าสวยไว้ก่อน
เย้ยมุดดินด้วย
นี่ ดำดินขึ้นไปจักรจีตีนนี่โอ้โหมี
โอ้โหไปขุดระเบิดขึ้นมาแล้ว
โอ้ มีระเบิดด้วยหมาโง่ถึงแม้ damage จะเบาหวิวก็ตาม
เฮ้ยพี่ร็อคหมาอยากรู้ว่าวูล์ฟเวอรีนเป็นยังไงคนนู่นละกันนะพี่ชายวูล์ฟเวอรีน
โกนหนวดก็ไม่สะอาดพี่ชายคนนี้ดูดิ
สแคตตูด
เป็นจุดๆเต็มเลยว้าว
ฉายเจ้าเจ้าเจ้าโอ้โหหมูบะช่อพี่ร็อค
โยก็หล่อเท่เลยหมาโง่แต่ไปแกมีแต่ตัวหล่อเท่นะดูของฉันดิ
ก็แบบว่าผมเป็นแก๊งผู้นำฮีโร่ Animal Planet ไงพี่ร็อคต้องเข้าใจ
จะบอกว่าคุกนี้ไม่ได้ขังแต่โจรธรรมดานะขังครึ่งโจรครึ่งไซบอร์กด้วยหมาโง่
เจ้ยโจรไซบอร์กพี่ร็อคกันเราต้องลุม
ลมเลยลุมให้เขากึ่งกึ่งงัก
ปกปักปกปัก
นี่นี่แหละวิถีฮีโร่หมาโง่คือลุมเหล่าลา
พี่ร็อคมันมี power up machine ด้วยคืออะไรอ่ะ
<laughs> ลองเข้าไปดูสิโอ้มันใช้เพชรไงหมาโง่
ว้าวพี่ร็อคนี่ไงเราสามารถลดความเกลือได้พี่ร็อคนี่ไงพี่ร็อคเพิ่มความโชคดีแล้วเข้า
ตั้งหมดแล้วเพิ่มไปหมดแล้ว
ลูกพี่เรามาตามล่าบอสจาก map นี้กันดีกว่าฮะ
ได้เลยหมาโง่ไปไปตามรอยนี่เลยประตูเขาเปิดรอแล้วเนี่ย
นี่เลยโอ้โหมันมีรอยทำลายล้างว้าวโจรแหกคุกเพียบเลยพี่ร็อค
โอ้โหหมาโง่มันต้องเป็นรูใหญ่รูนั้นแน่นอนฉันมั่นใจอะไร
รูนี่แน่นอนเนี่ยพี่ร็อคดูดิรั้วเหล็กก็เอาไม่อยู่พี่ร็อคพี่ร็อคตรงนี้เหมือนมีสนามกีฬาฟิตเนสของคนคุกด้วยอะ
โอ้มีสนามแบดมินตันมีสนามบาสเกตบอลโอ้มีมียกเวทด้วยหมาโง่สุดยอดเป็นคุกที่ healthy มาก
พี่ร็อคมาแวะออกกำลังกายแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องหรอกหมาโง่ <laughs> ไม่ต้องทำเป็นทำเป็นออกเลยหมาโง่วันเอาแต่นอน
เย้ยพี่ร็อคหมาเจอสิ่งที่น่าจะดูเหมือนบอสแล้วอ่ะ
โอ้หมีไซบอร์กหมาโง่เขาชื่อแมกกาแบร์
พี่หมีไซบอกโอ้โหเลือดเยอะมากพี่ร็อค
จัดไปหมาโง่สามัคคีคือลำพัง
สามัคคีคือลุม
ไอ้จ้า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 
ลุมเข้าไปเพื่อนฝูงเน้นเนี่ยฟาดด้วยคอยีราฟ
เขียดตาตุ่ม
โอ้พี่ร็อคเลือดยังไม่ลดถึงครึ่งเลยอะ
เอ้ยไม่เป็นไรหมาโง่ไม่ไม่เกินห้าหรอกหมาโง่
ห้านาทีเหรอ
ห้าชั่วโมง
โอ้ no
Three days later.
ลูกพี่มันกำลังจะ มันกำลังจะเย้ ลูกพี่ตื่นก่อนไม่งั้นหมาจะให้ยีราฟฟาดคอใส่พี่ร็อคนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหมาโง่ไม่ต้องโหดขนาดนั้นก็ได้
ลูกพี่หมามีตังไป map ต่อไปแล้วลูกพี่พร้อมยัง
กี่บาทวะอ้าวฉันก็มีแล้วนี่หว่าลุยเลย
Let's go ลงสะพานใส่ลุงบุเจ้า
ว้าววาบวาบ
นี่ไงหมาโดนดูดมาแล้วโอ้เจ๊ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นไวกิ้งนี่นาพี่ร็อค
โอ้หมาโง่นี่มันนี่มันแบบแห่งนะแบบแบบคืออะไร <laughs> นี่มันแมปแห่งนักรบโบราณ
แวบคืออะไร map ไวกิ้งนี่นานี่ไง husky ปีนขึ้นมาสำรวจพี่ร็อคดูดิมันต้องต่อสู้กับอัศวินพี่ร็อค
หมาโง่แกรู้ไหมสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
เปิดกาชาเกลือ
หมาโง่มันผ่านไปแล้วความเกลือต่อไปนี้จะมีความรุ่งเรืองเท่านั้นมีแต่ความไม่เกลือมีแต่ความรุ่งโรจน์มีแต่ legendary ว้าวตัวแรกได้ epic ว้าวสุดยอดไปเลย
มาเปิดด้วยขอของดีหน่อย ว้าว common กอริลลาหน้าโง่พี่ล็อก
<laughs>
อีกสักตัวละกัน ว้าว common พี่ล็อก
มาโง่แกมาดูท่าของนี่กัปตันแคนการูของฉันดีกว่าลูกกระจอกคนใหม่ระดับ epic
ว้าวพี่ล็อกนี่เลยอัศวินไฟลุกเนี่ยกัปตันแคนการูไปปราบเขาเร็วเข้า
เออมาโง่เขา <laughs> เขาลืมดับไฟเปล่าวะอืมจัดไป อุ๊ยโอ้โหว้าว
ว้าวท่าอะไรอ่ะ
หมาโง่มันเหมือนเป็นบูมเมอแรงสุดร้อนแรงเลยหมาโง่
สุดยอดเลยฮะจิงโจ้ใช้บูมแมลงไฟพี่ล็อกหมาไม่ไหวแล้วหมาจะกลับไปปลูกไข่ที่ map แรก ลูกพี่หมาได้ลูกกระจอกฮีโร่ตัวใหม่มาเป็นตัวอะไรไม่รู้สีชมพู pink sailor อะไรไม่รู้อะ
นี่มันเหมือนกันเลยนี่หว่านี่ไงลูกกระจอก Animal Planet ตัวใหม่
พี่เราไม่ต้องสองตัวงั้นเรามาลองจัดการพี่ชายคนนี้ไหมอะส่งแก๊งสีชมพูไปโจมตี
อืม อืมเขี่ยตะตุ่มอืมเขี่ยเล็บขบ
สู้เขาน้องปุ๊กปิ๊ก
กูจะ
ว้าวโอ้โหพ่นขี้ฟันพี่ล็อก
<laughs> ถ้าพ่นขี้ฟันลมปาก
ถ้าไม้ตายพ่นขี้ปากให้ปีศาจดมและเป็นลมตุยเย่ไปซะ
<laughs> พ่นขี้ปากเป็นกลิ่นอะไรเดี๋ยวหมาโง่กลิ่นปลาร้าชัวร์
นี่ไงโอ้โหขี้ปากทอร์นาโดเย้ยพี่ล็อกมันมีอัศวินขาขาดขาเป๋ตรงนี้ด้วย
ลุยเลยหมาโง่ตัวนั้นฉันปล่อยให้เป็นหน้าที่แกโอ้ตัวนี้เท่เหมือนกันนะเนี่ยหมาโง่
หมายถึงฮีโร่ของผมหรือตัวร้ายอะ
ตัวร้าย
ปะเธอ
<laughs>
ลูกพี่มาเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนภูเขาอะ
อุ๊ยอุ๊ยจริงด้วยฉันก็เห็นบนยอดเขาสูงสุดหมาโง่เราต้องขึ้นไปซะแล้ว
ขึ้นไปสำรวจกันดีกว่าลูกพี่มันขึ้นไงปีนอย่างนี้เลยแล้วกันอะ
เฮ้ยใครถึงก่อนเป็นลูกพี่เว้ย
เฮ้ย husky ต้องถึงก่อนแน่นอนเราเป็นสัตว์ป่าที่มีสัญชาตญาณเต็มร้อย
<laughs> หมาโง่
พี่ล็อกแซง husky แล้วเหรอ
ถึงตั้งนานแล้วว้ายไอ้ลูกกระจอก husky
พี่ล็อกนี่มันตัวเดียวกับข้างล่างเลยนี่นะ
เออ <laughs> เออว่าจริงด้วยหมาโง่เราขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
เฮ้อ ลูกพี่หมาพร้อมเปิดไข่แล้ว
หมาโง่ฉันจะให้คาถากับแกไว้โอมจงเกลือโอมจงเกลือโอมจงเกลือ
ลูกพี่อ่ะ ลูกพี่ทำให้ไข่
<laughs>
husky เกลือ ไม่ทุกคนคาถาอันห่วยแตกของพี่ล็อกทำให้ husky เกลือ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 งั้นหมาเอามารวมร่างแล้วกันหมามีคิงคองเยอะเหลือเกินพี่ล็อก
โอ้โหคิงคองไปเปิดสวนสัตว์ได้เลยหมาโง่ฉันก็เยอะเพียบเลยแหละ
หมาจะลองเอาคิงคองมารวมร่างกลายเป็นคิงคองสายฟ้าพี่ล็อกหน้าตาน่ากลัว
<laughs> หมาโง่แกมานี่เร็วฉันมีอะไรจะอวดให้แกดู
ลูกพี่อยู่ไหนอะหมาลูกพี่ไม่เจอ
เดินตรงมาเรื่อยๆหมาโง่จะไม่เจอหมู่บ้าน
ว้าวหมาเจอหมู่บ้านแล้วพี่ล็อก
มาเร็วหมาโง่ควิกๆฉันอยู่หลังบ่อน้ำเนี่ย
ว้าวหมู่บ้านน่าอยู่มากพี่ล็อกเราย้ายมาอยู่นี่ไหมอะ
เออมันมีเจ้าถิ่นคุมอยู่หมาโง่
โอ้ยเจ้าถิ่นเพียบเลยขาก็ไม่มีด้วยเจ้าถิ่น
เออไม่ใช่คนพวกนี้หมาโง่มันอยู่ตรงนู้นนะหมาโง่แกเห็นปะ
เย้ยหมาเห็นอะไรบางอย่างมีสามหัวพี่ล็อก
มีสามหัวมีปีกมีหางด้วยหมาโง่
โอ้โนมังกรสามหัวพี่ล็อก
นี่แหละเจ้าถิ่นตัวจริงหมาโง่
ลูกพี่หมามีอะไรสงสัยนิดหน่อยตกลาวาจะตุเย่ไหมอะ
แกก็ลองดู
ว้าวไม่ตุเย่พี่ล็อกมันแค่ของแต่งแมป
มันเป็นไฟ แอล อี ดี หมาโง่
ว้าวพี่ล็อกมาดูหน้าตามังกรใกล้ๆแล้วเหมือนงูเล็กน้อยพี่ล็อก
เป็นมังกรที่หางเป็นงูปีกเป็นนกหัวเป็นแพะ เข้าไป
เลือดเขาเกือบล้านนะพี่ล็อก
อย่าไปสนใจตรงนั้นหมาง้อ
บุกตะลุยไปเลยเหล่าซาฟารีเวิลด์ของฮัสกี้
Animal Planet ของฉันแล้วก็ลูกกระจอกฮัสกี้
Adventure Animal Planet บุกตะลุย
ว้าวหมาโง่ดูหลอดเลือดนั่นสิ
ชาติหน้าค่อยตุเย่พี่ล็อก
หมาโง่ไปต้มมาม่าคนละชามแม่มานั่งกินรอ
นั่นสิฮะ
Seventy-five years later.
ลูกพี่ในที่สุดอะลูกพี่ตื่นก่อน
เออว่าไงหมาหมาโง่หมาโง่
พรรคพวก Avenger Animal Planet ของเรากำลังจะล้มมังกรสามหัวได้แล้ว
เฮ้ยหลังจากฉันหลับไปห้าชั่วโมงในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
หลังจาก husky ไปขี้มาสองรอบพี่เหรอ
<laughs> กีแล้วกดไปเนี่ยหมาโง่
ไม่ได้โกรธอะ
ไอ้หมาโง่
ลูกพี่มังกรสามหัวกำลังจะ
เลิงเยอะ
ตุยเย่วู้ฮู้
ว้าว
ว้าวพี่ล็อกเราปลดปล่อยเพื่อนเป็นอิสระได้อีกหนึ่งตัว
เออหมาโง่แล้วทำไมเขายังอยู่ในกรงอยู่อ่ะ
เออนั่นเสีย
งั้นไม่เป็นไร <laughs> เรื่องของเขา
ไม่เป็นไร นั่นแหละฮะทุกคนการมารวมแก๊ง Avenger Animal Planet Hero เหล่าสัตว์เพื่อปราบปรามโจรเหล่าร้ายของพวกเราอะถ้าทุกคนชอบอยากให้เราไป map ต่อไปข้างหลังหมาแอบเห็นแล้วพี่ล็อกมันเป็นพีระมิดอะ
ว้าวหมาโง่เหมือนจะเป็นอียิปต์
ถ้าทุกคนอยากดูก็คอมเมนต์บอก husky กันมานะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่เหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เข้าไป